อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซียะตะวัลลัศศอลิฮีนวัลอากีบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัศศอลิมีน อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดะอัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลา อัลลอฮุมะอาตีนุฟูสนาตักวาฮาซักกีฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮา อันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการหยิบยกหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าอัดดุรูซุนเยามียะห์มินัสซุนะนิวัลอะห์กามิชชะรียะห์ เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมบทเรียนต่างๆในแต่ละวัน โดยอ้างอิงแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตลอดจนพูดถึง ศาสนบัญญัติต่างๆโดย รวบรวมบทเรียนทั้งหมดสามร้อยสามสิบบทเรียนเพื่อที่จะเป็นการอ่านให้กับผู้ที่มาละหมาดในแต่ละวัน ทั้งนี้เพื่อที่จะเน้นย้ำ ให้ผู้ที่มาละหมาด ได้ซึมซับถึงแบบอย่าง หรือว่าการกระทำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะเข้าสู่ในสาระประเด็นที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึง สาระประเด็นมากมายที่เกี่ยวข้องกับความสำคัญของความรู้แล้วก็การฉวยโอกาสเวลาต่างๆก็ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในหัวข้อต่อมาที่ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันนั่นก็คือ คอตอรุลลิซาน อันตรายของการใช้วาจาหรืออันตรายของการเปล่งออกมาโดยไม่คิด คำพูดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือเป็นสิ่งที่ ผู้ศรัทธานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอะไร คัดกรอง หรือคิด ใคร่ควร คำพูดที่เราเปล่งออกมาว่าคำพูดเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดประโยชน์หรือไม่ เพราะเมื่อ เราพูดออกมาแล้ว คำพูดที่ไม่เกิดประโยชน์มันอาจจะส่งผลเสียให้กับผู้ที่พูดเอง ก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึง ในบทเรียนที่หก เพื่อที่จะตอกย้ำสิ่งที่อันตราย ในการใช้คำพูดของผู้ศรัทธาผู้ศรัทธาเนี่ย เขาจะต้องปลอดภัย แม้กระทั่งคำพูดของตัวเองการกระทำของตัวเอง เพื่อที่จะไม่ให้ผู้อื่นนั้น ได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากวาจาของเขาหรือการกระทำของเขา มีคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากมาย และโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงการใช้วาจาก็มากมาย ถือเป็นมารยาทอย่างหนึ่ง ในการที่เรานั้นจะต้องเค้นหา คำพูดที่สวยงาม ในการประดับประดาตัวของเรา เมื่อเวลาเราสนทนากับผู้อื่น เราจะต้องคัดสรรคำพูดที่มีความสวยงาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้มากมาย ให้เรานั้นพูดดี แก่บุคคลอื่น ให้เรานั้นปฏิสัมพันธ์ที่ดีแก่บุคคลอื่น ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหลักฐานที่หนึ่ง ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า มายันฟีซูมินกอลินอิลลาละดัยฮิรอกีบุนอาตีด โองการนี้เป็นโองการที่ เป็นการตอกย้ำเช่นเดียวกัน ถือเป็นโองการที่จะมาขัดเกลาให้เรานั้นได้ระมัดระวังคำพูดของเรา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ไม่มีใครเปล่งคำพูด หรือไม่มีใครพูดออกมาเว้นแต่ เขาเหล่านั้น จะมีมาลักที่จะมาคอยคุ้มกัน หรือมาลักที่จะมาคอย บันทึกคำพูดหรือการกระทำของเขา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ใครก็ตามที่เปล่งคำพูดออกมาเนี่ย คำพูดของเขาก็จะถูกจารึก ก็จะถูกบันทึก ในสมุดบันทึกของเขา ถ้าหากว่าคำพูดเหล่านั้นเป็นคำพูดที่ดี เขาก็จะได้รับผลบุญ แต่เมื่อใดคำพูดของเขาเป็นคำพูดที่ไม่ดี คำพูดของเขาก็จะส่งผลเสียกับตัวของเขาเช่นเดียวกัน เรามาดูความหมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่ารอกีบ ถือเป็นมาลักท่านหนึ่งที่จะมาคอยคุ้มกัน ทุกคน และก็อาตีตก็เช่นเดียวกันถือเป็นมาลักท่านหนึ่ง ที่จะคอยอยู่ร่วม กับมนุษย์ ที่จะคอย ไปไหนมาไหน มาลักเหล่านี้ ก็จะไปพร้อมกับมนุษย์ ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน โองการนี้อยู่ในซูเราะตุกอฟ โองการที่สิบแปด ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อันตรายของคำพูดเนี่ยบรรดานักวิชาการมากมาย ได้พูดถึงอันตรายของคำพูดไม่ว่าจะเป็นหนังสือของชาวซาลัฟ อันอาดาบุชชรอียะห์เล่มที่หนึ่งหน้าที่สามสิบสี่ และในหนังสือของท่านอิหม่ามอันนะวะวีก็เช่นเดียวกัน มีการอธิบายมากมายหะดีษที่สิบห้า และในหนังสือมินฮายุนกอซีดีนหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า และในหนังสืออันอัสการ์ หน้าที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และในหนังสืออันจาวาบุนกาฟีหน้าที่แปดสิบแปดและหนึ่งร้อย สี่สิบสอง อันตรายของการใช้คำพูด หรือหะดีษต่างๆที่บรรดานักวิชาการ ได้อธิบาย การใช้ถ้อยคำหรือการใช้คำพูด หรือสิ่งที่ทำให้คำพูดเหล่านั้นเนี่ยมันมีผลกระทบต่อตัวของผู้พูดเนี่ย บรรดานักวิชาการสลัฟมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านรวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และหนึ่งในหะดีษที่ผมนั้นอยากที่จะหยิบยกมีหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านซะฮลินบินซะ ท่านได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มันยัดมันลีมาบัยนะลิฮยะตัยฮิวะมาบัยนะริจลัยฮิ อัตมะนุละฮุนญันนะฮ์ อัครญะฮุลบุคอรี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวว่าใครก็ตามที่รับประกันให้แก่ฉัน ระหว่าง กามทั้งสองข้างของเขาหมายถึงระหว่างสองข้างนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือคำพูดนั่นเองดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่รับประกันคำพูด แล้วก็ เท้าทั้งสองระหว่างเท้าทั้งสองหมายถึงอวัยวะเพศนั่นเอง ท่านนบีได้กล่าวว่าฉันจะรับประกันให้แก่เขาซึ่งสวนสวรรค์ หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรี รหัสหะดีษ หกสี่เจ็ดสี่คำว่ามาบัยนาอัลลิฮยัยนิหมายถึงฮุวัลลิซาน คำพูดนั่นเอง กามทั้งสองนั่นก็คือคำพูดที่เปล่งออกมาใครก็ตามที่รับประกัน ว่าฉันเนี่ยจะควบคุมมันได้ และระหว่าง ขาทั้งสอง หมายถึงว่าระหว่างขาทั้งสองนั่นก็คืออวัยวะเพศใครที่ปกป้องอวัยวะเพศของเขาปกป้องคำพูดของเขา ท่านนบีจะรับประกันนั่นนั่นก็คือสวนสวรรค์นั่นเอง นี่คือความสำคัญเช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและมีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษบทนี้ค่อนข้างที่จะยาวมากเป็นหะดีษที่มีรายงานจากท่านมูอาซบินญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่า กุนตุยารอซูลุลลอฮ์ ฉันได้กล่าวแก่ท่านรอซูลว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์เอ๋ยอัคบิรนีอันอามัลินยุดคิลุนินญันนะตะ วะยุบาอิดูนีอานินนาร จงบอกฉันมาสิซึ่งการงานหนึ่งที่จะทำให้ฉันนั้นเข้าสู่สวนสวรรค์และทำให้การงานที่ฉันกระทำมันได้ผลัก ฉัน ออกห่างจากไฟนรก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะนั้นเนี่ยท่านนบีเดินทางไปทำสงครามตะบูกในปีที่เก้า ท่านมุอาซ ก็ฉวยโอกาส ในการเก็บเกี่ยวความรู้ในช่วงเวลาเดินทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าละกอดซะอันตะอันอาซีมิน วะอินนะฮูลายซีรุนอะลามัยยัสซะรอฮุลลอฮุอะลัยฮิ ท่านเนี่ยถามสิ่งที่เป็น เรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะแท้จริง ใครก็ตาม ที่กระทำมันเนี่ยมันก็จะง่าย สำหรับบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เขาง่ายได้ นั่นก็คือตะบุดัลลอฮะการที่ท่าน เคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์วะลาตุชริกบิฮิชัยอาและท่านอย่าได้ตั้งภาคีพร้อมกับพระองค์วะตุกีมุสศอลาห์การที่ท่านดำรงไว้ซึ่งการละหมาด เงื่อนไขของมันองค์ประกอบของมัน วาจิบาตข้อบังคับต่างๆของมันให้สิทธิ ในการดำรงละหมาดวะตุติยัสซะกะห์การที่ท่านจ่ายซะกาตถ้าหากว่า ครบเงื่อนไขที่หลักการศาสนาได้วางเอาไว้วะตะซูมุรอมฎอนและเมื่อถึงเดือนรอมฎอนท่านก็ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนวะตะฮุจจุนบัยตะอินิสตะตะตะอิลัยฮิซะบีลา และเมื่อท่านมีความสามารถ ท่านก็ประกอบพิธีฮัจญ์ หากท่านมีหนทางมีเสบียงที่จะ เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้ซุมมะกอละ หลังจากนั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้ชี้แนะให้แก่ท่านมุอาซบินญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุซุมมะกอละอะลาอะดุลลุกะอะลาอะบะวาบินค็อยรเอาไหมล่ะ ฉันจะแนะนำท่าน สู่ประตูต่างๆหรือบานต่างๆของความดีงาม นั่นก็คืออัสซอมุจุนนะห์การถือศีลอดถือเป็นโล่กำบังหนึ่งวัสซอดะกอตุตุตฟิอุนคอตีอะตะกะมายุตฟิอุนมา อันนาร์ ท่านนบีได้เปรียบเปยว่าการบริจาคทาน การเสียสละ เสมือนว่าการเสียสละนั้นมันจะดับ ความผิดต่างๆที่เขานั้นได้พลาดพลั้งไป เสมือนน้ำที่จะมาดับไฟ วะศอลาตุรรจุลีฟีเจาฟิลไลน์ และการที่ชายคนหนึ่ง ยืนขึ้นละหมาดในยามค่ำคืนหลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อ่านโองการที่ว่า ตะตะจาฟาจูนูบุฮุมอานินมาฎอญิ ยะดะอูนะร็อบบะฮุมคอฟะวะตะมะวะมิมมารซะกอนาฮุมยุนฟิกูน ท่านนบีได้กล่าวโองการนี้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวยังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นั่นก็คือสีข้างของพวกเขาได้เคลื่อนออกจากที่นอนของพวกเขาหมายถึงว่าลุกขึ้นจากที่นอนเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะยืนละหมาดในยามค่ำคืนเพื่อที่จะวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับความกลัวด้วยกับความหวัง วะมิมมารอซะกอนะฮุมยุงฟิกูน และพวกเขาเสียสละในหนทางของอัลลอฮ์บริจาคทานในบางส่วน ที่เรานั้นได้ให้ความโปรดปรานแก่พวกเขา ฟะลาตะลัมนัฟซุนมาอุกฟิยะละฮุมมินกุรรติอะยุนยะซาอังบิมากานูยะมะลูนและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าดังนั้นจึงไม่มีชีวิตใดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ที่ล่วงรู้ในสิ่งที่ปกปิดให้แก่พวกเขา จากความอะไร จากความปิติยินดี จากความรื่นรมแก่สายตาของพวกเขาหมายถึงอะไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียม ผลตอบแทนต่างๆสำหรับบรรดาผู้ที่อะไรประพฤติปฏิบัติบรรดาผู้ที่เก็บเกี่ยวความดีงามต่างๆนั่นก็คือสวนสวรรค์ ดังที่มีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ที่ ท่านนบีได้พูดถึงความสำคัญ ของความโปรดปรานนั่นก็คืออะดัตตุลิอิบาดียัสซอลิฮีน ฉันได้เตรียม ทุกๆความสุขต่างๆให้แก่บ่าวของข้าที่เป็นผู้ที่มีความดีงามผู้ที่มีความคุณธรรม มาลาไอนุนรออัตไม่มีสายตาใด ที่มองเห็นมาก่อน วะลาอุซุนซามิอัตไม่มี หูใดที่ได้ยินความอร่อยอร่อยของสวนสวรรค์มาก่อน วะลาคอตรออะลากอลบิลบะชัรและไม่มีจิต ที่จะมาจินตนาการถึงความสุขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือส่วนหนึ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้น ได้เข้าใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลายต่อหลายการงาน โองการนี้อยู่ในโองการที่อยู่ในซูเราะตุสซัจดะห์โองการที่สิบหกและก็สิบเจ็ด หลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอีกว่าอาลาอุคบิรุกะบิรอซินอัมริวะอามูดิฮิวะซิรวะติซะนามิฮิ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวแก่ท่านมุอาซบินญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เอาไหม ฉันจะบอกให้ท่านทราบถึง กิจการงานที่สำคัญที่สุดสูงที่สุด วะอามูดิฮิ และเสาหลักของเรื่องนั้น วะซิรวะติซะนามิฮิและกิจการนี้เนี่ยคือกิจการที่อยู่บนที่สุดเหมือนกับหลังอูฐพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อยู่ข้างบนที่สุดของ หลังอูฐ สิ่งที่อยู่ข้างบนที่สุดหมายถึงสิ่งที่ สำคัญที่สุด กุนตุบาลายารอซูลุลลอฮ์ ท่านมุอาซบินญะบัลท่านก็ไม่ลังเลใจ ท่านได้กล่าวว่า บอกฉันมาสิโอ้รอซูลของพระองค์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ารอซุนอัมริอันอิสลาม นั่นก็คือศีรษะ ของทุกเรื่องนั่นก็คืออิสลาม หลักการศาสนาอิสลามนั่นก็คือที่สุดของที่สุดเหมือนกับศีรษะของมนุษย์ที่สูงที่สุด วะอามูดูฮู ส่วนเสาหลักของมันเสาหลักของศาสนาอิสลามนั่นก็คืออัสศอลาห์ การดำรงไว้ซึ่งการละหมาดวะซิรวะตุซานามิฮิอันจิฮาดส่วน สิ่งที่สูงที่สุดจากหลังอูฐนั่นก็คือการ ต่อสู้ในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซุมมะกอละ และหลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอีกว่าอาลาอุคบิรุกะ บิมิลากิซาลิกะกุลลิ เอาไหม ฉันจะบอกให้ท่านทราบ กับสิ่งหนึ่งที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันมีความสมบูรณ์ที่สุด นั่นก็คือกุนตุบะลายารอซูลุลลอฮ์ ท่านมูอาซไม่ลังเลใจพี่น้องท่านกล่าวว่าเอามาสิ โอรอซูลุลลอฮ์เอ๋ย ฟะอากอซาบิลิซานิฮิวะกอละกุฟฟะอะลัยกะฮาซา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้นำลิ้นของท่านออกมา และท่านก็ถือลิ้นของท่านว่า จง บังคับลิ้นของท่าน จงบังคับคำพูดของท่าน จงบังคับวาจาของท่าน นี่คือสิ่งหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราบังคับวาจาของเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะสมบูรณ์ กุนตุยารอซูลุลลอฮ์ ท่านมูอาซบินญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์เอ๋ยวะอินนาละมุอาคิซูนะบิมานะตะกัลลัมบิฮิ พวกเราเนี่ย ถูกสอบสวนด้วยกับสิ่งที่เรานั้นเปล่งออกมากันนั้นหรือ ท่านนบีได้กล่าวว่าซิกิลัตกะอุมมุก ตายแล้ว หมายถึงว่าคำพูดนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึงแม่ของท่านเนี่ย ได้พากจากท่านไปแล้ว เป็นคำพูดที่เป็นการอะไรเพื่อที่จะ ให้ผู้ฟังนั้นระมัดระวัง เอาใจใส่ ในคำพูดเหล่านี้ในคำตักเตือนเหล่านี้หมายถึงอะไรท่านนบีอุทานออกมาว่าตายแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันการควบคุมคำพูด และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า วะฮัน ยะกุบบุนนาสฟินนารอะลาฮุจูฮิมอิลลา ฮะซออิดูอันซินะติฮิม รู้ไหม สิ่งที่มนุษย์เนี่ย จะถูกคว่ำหน้า และลงไปในนรกเนี่ย อันเนื่องมาจากอะไร อันเนื่องมาจากการเก็บเกี่ยว การใช้คำพูดการใช้วาจา ที่จะนำไปสู่ ไฟนรกนั่นเอง นี่คือสิ่งหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่อันตราย การที่บุคคลหนึ่งเข้าสู่ไฟนรกบางครั้งด้วยกับคำพูดของเขาด้วยกับถ้อยคำของเขา ที่เป็นการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นการโกหกเป็นการมดเท็จเป็นการใส่ร้ายเป็นการอิจฉาริษยา เป็นการอะไร พูดปด เป็นการใช้วาจาที่ไม่สุภาพ หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอัตติรมิซี เป็นหะดีษที่อยู่ในสถานะฮะซันซอฮีห์ รหัสหะดีษสองหกหนึ่งหก ลองมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน คำอธิบายของท่านเชคท่านได้กล่าวว่าอัลลิซานคอตอรุฮูอาซีมุน ลิ้น ถือเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุด วะรดัตฟิตตะฮซีรมินฮุนุซูซุนกะซีเราะห์ ลิมาฟีฮิมินัลอาฟาติลลตี ยัสอุบุตตะฮัรรุสมินฮาวะยัสฮุลุลวุกูอฟีฮา ท่านได้กล่าวว่าหลักฐานมากมายที่อยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เรานั้นระวัง ด้วยกับคำพูด หลักฐานมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอันเนื่องมาจากอะไร อันเนื่องมาจาก คำพูดเหล่านี้เนี่ย มันจะส่งผลทำให้เกิด ความผิดมากมายบาปมากมายบกพร่องมากมาย ยากที่จะอะไรควบคุม คำพูดเนี่ยยากมากที่จะควบคุมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน และมันง่าย ที่จะอะไรก็เรียกว่าตกอยู่ในสิ่งที่ผิดพลาดอันเนื่องมาจากคำพูดลิมันลัมยุมซิกคูอิลลาฟินค็อยร สำหรับใครที่ไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ ให้เขาควบคุมมัน วาจาของเขาในสิ่งที่เป็นความดีงามวะลิซาลิกะอัคบารรอซูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะฮูมินอักซาริมายุดคิลุนนาร ไม่แปลกใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวให้แก่ท่านมุอาซฟังว่า นี่คือสิ่งหนึ่ง ที่เป็น สิ่งที่จะนำไปสู่การเข้าสู่ไฟนรกนั่นก็คือด้วยกับคำพูดนั่นเอง ลงมาดูสาระประโยชน์ที่ท่านได้สรุปนั่นก็คือมีอยู่สามสาระประโยชน์ด้วยกันในหัวข้อนี้ หนึ่ง ข้อตรุลลิซาน ลิ้นถือเป็นสิ่งที่อันตราย วะวูจูบุตะฮัรรุสมินฮุ และจะต้อง ควบคุมวาจาการเปล่งออกมาคิดก่อนพูด อิซันอันนันอินซานะ กอดยะซิลฟินนารบิกะลิมะตินวาฮิดะตินยะกูลุฮาลายะฮตัมมุบิฮา บางคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สะดุด และก็หกล้ม และนำตัวของตัวเองเนี่ยสู่ไฟนรกอันเนื่องมาจากคำพูดเดียวเท่านั้น ที่เขาพูดออกมาเปล่งออกมา แต่ ไม่ได้คิดก่อนพูด ประการที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สาระที่สองอินนะอิตลากัลลิซานฟีฆอยริฏออะตินมินอัสบาบิดุคูลินนาร์ แท้จริง การเปิดปากออกมาการเปล่งออกมาคำพูด ที่ไม่ได้อยู่ในการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ไม่ได้อยู่ในความดีงาม ไม่ได้คิด ก่อนที่จะพูด ถือเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะนำไปสู่การเข้าไฟนรก วะฮิฟซุฮูมินอัสบาบิดุคูลินญันนะห์ และการรักษาคำพูด การคิดก่อนพูด การควบคุมคำพูดการควบคุมลิ้น ถือเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะนำไปสู่การเข้าสู่สวนสวรรค์ สาระประเด็นที่สามนั่นก็คือข้อตออุกะซีริมินันนัสวะกัฟละตุฮุมบิอิตลากิอันซินะติฮิมฟินกะลามบิฆอยริฟาอิดะห์ สาระประเด็นที่สามนั่นก็คือ จำนวนไม่น้อยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจากมนุษย์เนี่ยผิดพลาด และก็ชะล่าใจ อันเนื่องมาจาก การใช้คำพูด โดยไม่ยั้งคิด หรือการใช้คำพูดโดยเปล่าประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์ดังนั้นวันนี้ถือเป็นสิ่งที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องควบคุมคำพูดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก็นี่คือสาระประเด็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในสาระประเด็นที่หกก็อินชาอัลลอฮ์เราก็จะมาพูดถึง สาระประเด็นต่อมานั่นก็คือบทเรียนอันอัมรูบิฮิฟซิลลิซานก็อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมานำเสนอสาระประเด็นในลำดับต่อไปก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์